ฉันเห็นชัดๆว่าคุณกำลังจับมือหล่อนอยู่ โอ้ยนักสารเลวหน้าไม่อายนี่เธอแต่งตัวซะยั่วจะต้องเป็นเธอที่อ่อยผัวฉันก่อน
ใช่ถูกต้องหล่อนนั่นแหละที่อ่อยผมแล้วก็หลอกผมมาที่นี่ไง
ทำไมถึงหน้าด้านได้ขนาดนี้คุณนายชุยฉันเปล่านะ
แกหุบปากไปเลยโอ้ยทั้งตัวใส่เสื้อผ้าไปถึงสองร้อย ตั้งใจยั่วยวนผู้ชายรวยๆ
มีพวกคนแล้วห้ามรังแกหมามีของผมนะ
หืม เฮ้ยออกไปให้พ้น
ตุ๊ตุ๊
เอ๊ะเด็กคนนี้ทำไมหน้าเหมือนผู้จัดการชุยเลยนะ
เขาเป็นใคร หรือว่าเป็นลูกนอกสมรสของพวกคุณสองคนนางสารเลวอย่างแกถึงขั้นคลอดลูกให้ผัวฉันงั้นเหรอ
ตุ๊ตุ๊กับเขาไม่เกี่ยวกัน ฉันไม่ได้ยั่วยวนสามีคุณคุณมีอะไรก็มาลงที่ฉันอย่าทำอะไรลูกฉัน
ดีเลยวันนี้ฉันจะฆ่าแกให้ตาย
หมามีจะไปช่วยลูกเดี๋ยวนี้
นี่แกถอยไปพวกแกจับมันไว้
แกจะทำอะไร
หมามี
คุณนาย ลูกชายฉันกับสามีคุณไม่เกี่ยวข้องกันจริงๆลูกชายฉันว่ายน้ำไม่เป็นเขาจะจมน้ำตายจริงๆนะคะฉันขอร้องคุณล่ะ
ที่รักเด็กคนนี้ไม่เกี่ยวกับผมจริงๆนะอย่าให้เกิดเรื่องถึงตายเลย
เขาตกลงไปเองจมน้ำตายเกี่ยวอะไรกับฉันแม้ว่าเด็กคนนี้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่หล่อนแต่งตัวแบบนี้มันปรากฏตัวต่อหน้าคุณหล่อนก็ต้องชดใช้พวกแกทุกคนฟังให้ดีนะจับหล่อนไว้วันนี้ใครก็ห้ามช่วยเด็กคนนี้ขึ้นมา
หมามี
ไม่อย่างนั้นฉันจะเอาชีวิตพวกแก
เออหมามี
ฉันขอร้องคุณนายช่วยรีบช่วยลูกชายฉันขึ้นมาเถอะค่ะ
แกทำเป็นน่าสงสารให้ใครดูคนอย่างแกฉันเห็นมาเยอะแล้วแกแต่งตัวแบบนี้มาปรากฏตัวต่อหน้าสามีฉันวันนี้แกไม่อ่อยเขาพรุ่งนี้แกก็จะอ่อยเขาอยู่ดีแกดูให้ดีๆซะนี่คือผลจากการที่แกยั่วยวนสามีฉันแกจะเป็นบทเรียนให้ดี
ตุ๊ตุ๊ ถ้าลูกชายฉันเป็นอะไรขึ้นมาฉันจะสู้กับแก
สู้กับฉันงั้นเหรออย่างแกเนี่ยนะ แกคิดว่าตัวเองเป็นใคร
ตุ๊ตุ๊ ปล่อยฉันนะ
พ่อของเด็กเหลือขอคนนี้คือใครให้เขามาช่วยสิ
ปล่อยฉันนะ
หยุดนะ รถหาที่ตาย
ลูกสาวฉันจบมหาลัยดังการงานก็ดีมาก
ฉันท้องค่ะ
ฮะ
แต่ว่าวันนี้เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก
ดังนั้นคุณรังเกียจไหม
ไร้สาระก่อนนัดบอกว่าเป็นสาวแรกรุ่นนั่นเป็นของใช้แล้วค่าสินสอดยังตั้งสามแสนพวกบ้าเอ้ย
เอออย่าอย่าเพิ่งไปค่ะอย่าไปสิจี้เถียนเถียนแกพูดว่าอะไรแกรู้ไหมว่าเงินสินสอดนี่เอาไว้ให้พี่ชายแกซื้อบ้านนะ
หนูท้องจริงๆ
แกไปมั่วกับใครมา
room service ค่ะ
ช่วยผมด้วย ขอร้องล่ะ ช่วยผมด้วย
แบบนี้ ฉันก็ไม่ต้องแต่งงานแล้วใช่ไหม
ฉันถามแกอยู่นะ ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ให้เขาจ่ายค่าสินสอดนี้มา
หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เรื่องท้อง หนูบอกคนอื่นไปแล้ว ต่อไปแม่อย่าหวัง จะเอาหนูไปขายได้ราคาอีก
ลูกทรพีออกไปซะ ต่อไป ห้ามกลับมาที่นี่อีก
ลูกรัก ขอบคุณที่ช่วยแม่ให้พ้นจากพันธนาการของครอบครัวนี้ แม่ยินดีต้อนรับลูกนะ อ่ะ ตูตู ลูกไปรอตรงนั้นก่อนนะมามีคุยกับป้าเขาก่อนนะจ๊ะ
รับทราบครับหมามี
นี่จี้เถียนเถียนเธอเป็นอะไรของเธอ ค่าเช่าค้างมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว แค่สองพันเองเมื่อไหร่เธอจะจ่าย
พี่คะ คือว่างานออกแบบของฉันลูกค้ายังไม่จ่ายเงินให้ พอเงินเข้าฉันจะรีบโอนให้พี่ทันที
ถ้างั้นสามวัน ถ้ายังจ่ายไม่ได้ฉันจะยึดห้องคืนฉันให้เช่าไม่ได้ทำเพื่อการกุศล
คุณลุงซื้อลูกโป่งไหมครับ
ขอบใจนะหนูลุงไม่ซื้อ
พ่อเรารอแป๊บหนึ่งมู่ไปก็จะมาแล้ว
โอ้ ตอนนี้ฉันไม่อยากเจอเขาแล้วข้างนอกลือกันว่าเขาจะไม่มีลูกสืบสกุลแกก็ไม่ใส่ใจตระกูลเรามีลูกชายคนเดียวมาสิบรุ่นแกเป็นพ่อไม่รู้จักช่วยจับตาดูเขาหน่อย
พ่อพ่อก็รู้นี่ครับมู่ไปตั้งแต่เด็กแมวยังเลี้ยงตัวผู้เลยผมจะไปหาเมียที่ไหนมาคลอดหลานได้ผมยังสงสัยเลยว่าเขาไม่ชอบผู้หญิง
ถุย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 เหลวไหลเหลวไหลพูดอะไรเหลวไหลโอ้ยพระโพธิสัตว์คุ้มครองด้วยได้โปรดคุ้มครองหลานชายผมมีเหลนชายตัวอ้วนขาวน่ารักให้ผมเร็วๆด้วยเถอะ
อุ้ย เออ เออ พ่อไหว้อันนี้ไม่ได้ผลหรอกนี่มันพระของเล่นมู่ไปซื้อมาหลอกพ่อต่างหาก
อืม เออพระของเล่นเหรอ
ใช่สิ
คุณปู่ซื้อลูกโป่งไหมครับ
อืม โอ้ มามามาใกล้ๆสิเออเด็กคนนี้ทำไมหน้าเหมือนมู่ไปตอนเด็กเป๊ะเลยหรือว่าพระของเล่นก็ศักดิ์สิทธิ์ โอ้โอ้ โอ้โอ้มู่ไปดูเร็วลูกชายแก โอ้ฉันมีเหลนชายแล้ว <laughs>
คุณปู่ ปู่สุ่มเจอเด็กคนไหนข้างทางก็บอกเป็นลูกผมมันเกินไปแล้ว
เออ ลูกหลานตระกูลเจียงของเรามีปานที่แขนซ้าย
ใช่ อืม ไม่ผิดแน่นี่คือลูกหลานตระกูลเจียงเราตระกูลเจียงเรามีทายาทแล้ว <laughs> เออ
แย่แล้ว
เออ
พวกเขาเป็นพวกค้ามนุษย์หรือเปล่าเนี่ย อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่ะเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหลนชายฉัน
ปู่เลิกเล่นได้แล้ว
โชคดีที่ไวพอ ดึงผมเด็กมาได้เส้นหนึ่งรีบเอาไปโรงพยาบาลตรวจ ดี เอ็น เอ เลย
คุณปู่
อื
ผมมีงานที่บริษัทไม่ว่างเล่นกับพวกปู่แล้ว
ไอ้เด็กบ้าอะไรสำคัญกว่าเหลนชายของฉันอีกแกอยู่ตรงนี้อย่างสงบเสงี่ยมเถอะ
ผลออกแล้วครับ
ฮะผลออกมาแล้วขอผมดูหน่อย
ฉันดูก่อนฉันดูก่อนฉันดูก่อนเอออืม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 
<laughs> อุ้ย
อ้าว
ลูกชายฉันจริงๆด้วยหรือว่าจะเป็นผู้หญิงเมื่อตอนนั้น
ดูสิใช่เลยเป็นเหลนชายของฉันจริงๆด้วย
อ๋อดูถูกแกไม่ได้เลยแอบทำเรื่องใหญ่โตโดยไม่ส่งเสียง
เออ ยังรออะไรอีกล่ะรีบไปที่สวนสาธารณะพาลูกรักตระกูลเจียงของเรากลับมาตระกูลเจียงเรามีลูกชายคนเดียวมาสิบรุ่นนี่เป็นลูกชายคนเดียวของมู่ไป
พี่คะซื้อลูกโป่งไหมคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ มามี
ตูตู
อืม อืมอืม
ตูตู ลูกหิวใช่ไหม
ฮะ มามีผมเอาหมันโถมาด้วยอืมฮะมามีแค่ดมเฉยๆก็กินได้แล้ว อืม อืมอืม
ตูตู เราหมามีได้ค่าจ้างนะจะพาไปกินของอร่อยเลย
อืมมามีหมันโถหวานๆก็อร่อยแล้วครับ
แยกกันหา
ครับ
ครับ
หมามี
โอ๊ย
ขอโทษครับจำคนผิด
คุณเจียงครับยังไม่เจอครับ
หาต่อไป ต่อให้พลิกแผ่นดินก็ต้องหาลูกผมให้เจอ
ครับ
คุณเจียงการประชุมบอร์ดประจำปีจะเริ่มในอีกหนึ่งชั่วโมงคุณห้ามขาดนะครับ
ผมกลับบริษัทก่อนพวกคุณหาต่อไป
ครับ
ตอนนี้ฉันเหลือเงินไม่กี่ร้อยแล้วค่าเช่าก็จ่ายไม่ได้เจียงซื่อกรุ๊ปค้างค่าออกแบบฉันมาเป็นปีแล้วเมื่อไหร่จะจ่าย
คุณมีออเดอร์เข้าใหม่ค่ะ
เอ๊ะ ต้องไปส่งอาหารแล้ว ออเดอร์จากเจียงซื่อกรุ๊ป ถ้างั้นฉันไปทวงค่าออกแบบได้แล้วสิตูตูไปเราไปส่งอาหารกัน
เย้
มา ตูตูเดี๋ยวหมามีไปส่งอาหารลูกเราหมามีตรงนี้ดีไหม
หมามีวางใจได้เลยผมจะไม่วิ่งซนแน่นอน
เด็กดีมา พี่รปภฉันมาส่งอาหารรบกวนพี่ด้วยดูเด็กคนนี้หน่อยได้ไหม
อืม
ส่งเสร็จจะเดินเพ่นพ่านนะครับเจียงซื่อกรุ๊ปไม่ใช่คนธรรมดาจะเข้าออกได้ง่ายๆ
ขอบคุณค่ะพี่
ว้าวที่นี่ดูหรูหราจังเลยถ้าผมโตขึ้นทำงานที่นี่ได้หมามีก็ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้แล้ว
เจียงซื่อกรุ๊ปมีแต่คนเก่งๆเด็กอย่างหนูช่างกล้าฝันจริงๆนี่คุณเจียงมาแล้วนี่หนูรีบไปรีบไปรีบไป
อืม อ๋อ โอ้ ว้าวรถเยอะจังถ้าผมมีสักคันก็คงดีหมามีส่งอาหารก็ไม่ต้องตากแดดตากลมแล้ว
นี่มันจี้เถียนเทียนไม่ใช่เหรอ
คุณหนูหวี
จืออินพวกเธอรู้จักกันเหรอ
เธอคนนี้น่ะเป็นลูกสาวแม่บ้านบ้านฉัน โตมาในห้องใต้ดินมาตั้งแต่เด็กเลยนะ เมื่อก่อนแม่ฉันยังชมว่ามีพรสวรรค์ด้านการออกแบบมากกว่าฉัน ไม่คิดว่าตอนนี้จะตกอับมาส่งอาหาร อย่างเธอน่ะไม่คู่ควรขึ้นลิฟต์เดินขึ้นบันไดไป
ที่ฉันจะไป คือชั้นสิบเก้านะ อีกอย่างเจียงซื่อกรุ๊ปก็ไม่ได้มีกฎว่าคนส่งอาหารจะขึ้นลิฟต์ไม่ได้นี่
ตัวเธอมีแต่กลิ่นเหงื่อเหม็นจะตาย อีกอย่างนะ ชีวิตส่วนตัวเธอมันไม่ดี ขึ้นลิฟต์เดียวกันกับเธอ จะติดโรคอะไรไหมเนี่ย
ถ้าไม่อยากขึ้นลิฟต์เดียวกับฉัน เธอก็ไปขึ้นตัวต่อไปสิ
เธอคู่ควรให้ฉันรอเหรอ
คุณหนูอุ๋ย พวกเราไม่เจอกันตั้งหลายปี ทำไมยังเอาแต่หาเรื่องฉันอยู่ได้ เป็นเพราะเมื่อก่อนคุณนายอุ๋ยชมฉันน่ะเหรอ
ฉันก็แค่พูดความจริง เธอคลอดเด็กเหลือขอออกมา ไม่ใช่หรือไงล่ะ
ฉันบอกแล้วไง ตูตูไม่ใช่เด็กเหลือขอ
แม้แต่พ่อของลูกตัวเองยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร ไม่ใช่เด็กเหลือขอแล้วเป็นอะไร ไปให้พ้น
ผู้หญิงคนนี้ กลิ่นของผู้หญิงคนนี้ทำไมคุ้นเคยจัง
จี้เถียนเถียนเธอทำอะไรอ่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษฉัน
คนส่งอาหารอย่างเธอยังกล้ามาคลอเคลียพี่มูไปทำเสื้อผ้าเขาสกปรกเธอจะชดใช้ได้เหรอ
อาชีพไม่แบ่งชนชั้นสูงต่ำ อย่าลืมนะ คุณท่าตระกูลคุณก็เริ่มจากเก็บของเก่าเหมือนกัน
ฉัน พี่มูไป คุณอย่าถูกสภาพน่าสงสารของหล่อนหลอกเอานะ หล่อนคลอดลูกทั้งที่ยังไม่แต่งงาน ชอบอ่อยผู้ชายที่สุด
ผมไม่มีความสนใจเรื่องส่วนตัวของคนอื่น ไม่มีงานทำเลย ว่างมากหรือไง
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไร
คุณเจียงครับเนคไทของคุณคงจะเผลอทำเปื้อนตอนอยู่ข้างนอก งานเลี้ยงจะเริ่มแล้ว เปลี่ยนตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
ฉันช่วยคุณได้ค่ะ คุณก้มลงมาหน่อย ชุดสูทของคุณสีเฉดเดียวกันกับผ้าของฉันพอดี
ขอบคุณ
เออเออขอโทษนะคะ ปกติฉันอยู่บ้านจัดเสื้อผ้าให้ลูกชายจนชินแล้ว ก็เลยเผลอปัดชุดให้คุณนะคะ
ไม่เป็นไร
คุณยังสาวขนาดนี้มีลูกแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตูตูอายุห้าขวบแล้ว
ห้าขวบ คำนวณดูแล้ว ลูกชายฉันก็ห้าขวบแล้วเหมือนกัน
ตูตูหม่ามี้อยู่ตรงนี้
ออเดอร์ของคุณจะเกินเวลาแล้วค่ะ
ขอโทษนะ ฉันไปก่อนนะคะ
แม่เลี้ยงเดี่ยวนี่เหนื่อยจัง เป็นลูกของเขาคงน่าสงสารน่าดู
ลูกชายฉันน่ารักขนาดนั้น ไม่รู้ว่าจะสบายดีไหม เพิ่มความเข้มข้นค้นหาทั่วเมือง ต้องหาให้เจอโดยเร็ว
อาหารของคุณค่ะ โชคดีที่ไม่เกินเวลา ผู้จัดการชุยอยู่ไหน ฮะ เออ ผู้จัดการชุย
เถียนเถียนเธอมาได้ยังไงอะ
เออ โครงการที่คุณจ้างฉันทำมันตั้งปีหนึ่งแล้ว คุณดูสิคะว่าค่าออกแบบเมื่อไหร่จะจ่ายให้ฉัน
อ๋อ มาทวงค่าออกแบบนี่เอง เรื่องนี้ เออ
ผู้จัดการชุย ยังไงเจียงซื่อกรุ๊ปก็เป็นบริษัทมหาชนใช่ไหม คุณคงไม่อยากให้เกิดเรื่องอื้อฉาวว่าไม่จ่ายค่าจ้างใช่ไหมล่ะคะ
เฮ้ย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 ใครบอกว่าจะไม่จ่ายฉันยุ่งจนลืมไปเลยต่างหากล่ะเอาอย่างนี้ตอนนี้ฉันรีบประชุมพรุ่งนี้บ่ายฉันนัดลูกค้าที่โรงแรมเสียงเฟิงเธอมาหาฉันนะฉันจะจ่ายให้
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม
จี้เถียนเถียน คิดไม่ถึงว่าเธอจะทำงานในสายงานออกแบบจริงๆ <laughs> โรงแรมเสียงเฟิง ฉันจะต้องทำให้เธออยู่ในวงการออกแบบไม่ได้อีกต่อไป
ตูตู
มามี
แดดร้อนไหม
มามีเหนื่อยไหมดื่มน้ำไหมครับ
อืม
มามีผมนวดหลังให้
นั่นอะไร
อืม
ได้ยินว่าคุณเจียงมีทายาทแล้วกำลังตามหาคุณชายน้อยทั่วเมือง
โอ้โหเกิดมาในกองเงินกองทองจริงๆด้วย
ดูสิบนจอใหญ่มีรูปคุณชายน้อยด้วย
เบลอขนาดนี้ใครจะไปดูออกล่ะ
จริงด้วยน่าเสียดายจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราช่วยพวกเขาหาคุณชายน้อยคนนั้นเจอได้หม่ามีก็จะได้เงินสิบล้าน จะได้ไม่เหนื่อยขนาดนี้แล้ว
นั่นสิ ไม่ต้องง้อผู้จัดการชุยให้จ่ายเงินด้วย
มามิผู้จัดการช่วยให้เงินหมามีแล้วหรือยังครับ
ใช่ ผู้จัดการชุยบอกว่าพรุ่งนี้จะให้เราหมามีจ่ายค่าเช่าห้องจะได้พาลูกไปกินของอร่อยดีไหม
ดีครับ
ไป
คุณท่านเจียงนี่คือข้อตกลงการโอนหุ้นครับ
อืม
แค่หาคุณชายน้อยเจอแล้วพิมพ์ลายนิ้วมือก็จะมีผลทันที
อืมไม่เลวไม่เลวตามนั้นเลย <laughs> ถึงตอนนั้นเหลนชายของฉันต้องสนิทกับฉันมากที่สุดแน่นอน <laughs>
พ่อ พ่อสปอยเด็กเกินไปแล้ว
แกเข้าใจอะไรนี่คือลูกรักของตระกูลเจียงเรานะฉันไม่ให้เขาแล้วจะให้ใคร ไอ้นี่
คุณเจียงครับเตรียมข้อตกลงการโอนเรือยอชต์และวิลล่ารวมถึงเครื่องบินส่วนตัวพร้อมหมดแล้วครับ ตอนนี้แค่รอคุณชายน้อยกลับมา
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย แกเนี่ยนะกล้ามาแย่งความรักจากฉันแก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 ใครให้แกแย่ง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 
พ่อ พ่อพ่อจ๋าพ่อจ๋า เจียงมู่ไป แกหาหลานชายฉันเจอหรือยัง
ยังครับ
โธ่ นี่หลานชายแกช่วยใส่ใจสักหน่อยได้ไหมฮะ คุยกับแกก็ไร้ประโยชน์ไปเราไปกันเถอะ
ไปไหนครับ
ไปรอจับกระต่ายไงเราจะไปสวนสาธารณะรอเหลนชายฉันโอ้ไอ้นี่ไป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 
ไป คุณเจียง มีข่าวคุณชายน้อยแล้วครับ
อยู่ไหน
สิบนาทีที่แล้วมีคนบอกว่าคุณชายน้อยอยู่ที่โรงแรมเสียงเฟิง
เตรียมรถ ไปเดี๋ยวนี้
ผู้จัดการชุย
อืม เอ้าเถียนเถียนมาแล้วเหรอ
สวัสดีครับคุณอาชุย
ฉันให้เธอมาเธอพาเด็กมาทำไม
อ๋อ คุณไม่ได้บอกว่าห้ามพาเด็กมานี่คะ คุณดูสิคะเงินนั่นคุณจะจ่ายให้ฉันเมื่อไหร่คะ พวกเราตอนนี้ต้องการเงินจริงๆอะ
อ๋อขั้นตอนการเบิกจ่ายของบริษัทใหญ่ๆมันช้าอยู่แล้ว ถ้าเธออยากได้เร็วๆก็ให้เด็กไปรอข้างนอกก่อนเราคุยกันตามลำพัง
คุณจะทำอะไรอ่ะ
เธอหลบอะไรอยากได้เงินไม่ใช่เหรอแค่เธอทำให้ฉันพอใจเงินก็เข้าบัญชีพรุ่งนี้เลยเออ
จะทำอะไร
เออเออ
เฮ้ย ห้ามแกล้งหมามีของผมนะ
เออ โอ้ยไปเพราะเจ้าเด็กเหลือขอ
ผู้จัดการขอโทษนะคะเด็กไม่รู้เรื่องคุณอย่าถือสาเด็กเลยนะคะ
อุ้ย ดีเขาไม่รู้เรื่องเธอน่าจะรู้เรื่องนะถ้าวันนี้เธอทำให้ฉันพอใจก็ไม่ต้องพูดถึงค่าออกแบบให้สองเท่าก็ไม่มีปัญหา
คุณพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจเราเรามีธุระขอตัวก่อน
เฮ้ยจี้เถียนเถียนอย่าทำตัวไม่เจียมกะลาหัวนะมานี่
จะทำอะไรนะปล่อยฉันนะ
ไหนๆก็มาแล้วเข้าไปในห้องฉันสิไปถอยไป
ปล่อยฉันนะ
เด็กว่านี่
ฉันนะ
เสียงอะไร
ฟังจากเสียงเหมือนมาจากสระว่ายน้ำทางนั้นครับ หรือว่าคุณชายน้อยกำลังว่ายน้ำ
ไปดูกัน
ไหนๆก็มาแล้วเข้าห้องมาสิหนูไปแล้วตรงนู้นไป
คุณนายชุย คุณดูสิคะ
พวกคุณทำอะไรกัน
เออเออเออ
จี้เถียนเถียน วันนี้จะให้นางเสืออย่างคุณนายชุย จัดการเธอให้สะสม
เออ เออที่รักฟังผมอธิบายก่อนเอา
อธิบายอะไร ฉันเห็นชัดๆว่าคุณกำลังจับมือหล่อนอยู่ นักสารเลวหน้าไม่อายนี่เธอแต่งตัวซะยั่วจะต้องเป็นเธอที่อ่อยผัวฉันก่อน
ใช่ถูกต้องหล่อนนั่นแหละที่อ่อยผมแล้วก็หลอกผมมาที่นี่ไง
ทำไมถึงหน้าด้านในขนาดนี้คุณนายชุยฉันถาม
แกหุบปากไปเลยโอ้ยทั้งตัวใส่เสื้อผ้าไปถึงสองร้อยตั้งใจยั่วยวนผู้ชายรวยๆ
นี่พวกคนแล้วห้ามรังแกหมามีของผมนะ
หืม เฮ้ยออกไปให้พ้น
ตุ๊ตุ๊
เอ๊ะ เด็กคนนี้ทำไมหน้าเหมือนผู้จัดการชุยเลยนะ
เขาเป็นใคร หรือว่าเป็นลูกนอกสมรสของพวกคุณสองคนนางสารเลวอย่างแกถึงขั้นคลอดลูกให้ผัวฉันงั้นเหรอ
โอ้โห
ตุ๊ตุ๊กับเขาไม่เกี่ยวกัน ฉันไม่ได้ยั่วยวนสามีคุณคุณมีอะไรก็มาลงที่ฉันอย่าทำอะไรลูกฉัน
ดีเลยวันนี้ฉันจะฆ่าแกให้ตาย
ฮะเฮ้ย
หมามีจะไปช่วยลูกเดี๋ยวนี้
นี่แกถอยไปพวกแกจับมันไว้
แกจะทำอะไร
หมามี
คุณนาย ลูกชายฉันกับสามีคุณไม่เกี่ยวข้องกันจริงๆลูกชายฉันว่ายน้ำไม่เป็นเขาจะจมน้ำตายจริงๆนะคะฉันขอร้องคุณล่ะ
ที่รักเด็กคนนี้ไม่เกี่ยวกับผมจริงๆนะอย่าให้เกิดเรื่องถึงตายเลย
ตกลงไปเองจมน้ำตายเกี่ยวอะไรกับฉันแม้ว่าเด็กคนนี้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่หล่อนแต่งตัวแบบนี้มาปรากฏตัวต่อหน้าคุณหล่อนก็ต้องชดใช้พวกแกทุกคนฟังให้ดีนะจับหล่อนไว้วันนี้ใครก็ห้ามช่วยเด็กคนนี้ขึ้นมา
หมามี
ไม่อย่างนั้นฉันจะเอาชีวิตพวกแก
เออหมามี
ฉันขอร้องคุณนายช่วยรีบช่วยลูกชายฉันขึ้นมาเถอะค่ะ
แกทำเป็นน่าสงสารให้ใครดู คนอย่างแกฉันเห็นมาเยอะแล้ว แกแต่งตัวแบบนี้มาปรากฏตัวต่อหน้าสามีฉัน วันนี้แกไม่อ่อยเขาพรุ่งนี้แกก็จะอ่อยเขาอยู่ดี แกดูให้ดีๆซะ นี่คือผลจากการที่แกยั่วยวนสามีฉัน แกจะเป็นบทเรียนให้ดี
ตัวตัว ถ้าลูกชายฉันเป็นอะไรขึ้นมาฉันจะสู้กับแกให้ตายเลยค่ะ
สู้กับฉันงั้นเหรอ อย่างแกเนี่ยนะ แกคิดว่าตัวเองเป็นใคร
ตัวตัว ปล่อยฉันนะ
พ่อของเด็กเหลือขอคนนี้คือใคร ให้เขามาช่วยสิ
หยุดนะ รถหาที่ตาย